สวัสดีค่ะทุกคน ช่อง Jadedy Channel กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปแนะนำนะคะเกี่ยวกับแอป Lemon 8 ค่ะ เหมาะกับใครบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจมาดูกันเลยค่ะ Let's go Lemon 8 เหมาะกับใคร มาดูกันนะคะสำหรับนะคะคนที่ชอบรีวิวนะคะ รีวิวต่างๆเลยนะคะ แล้วแต่เราจะไปรีวิวนะคะ รีวิวไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะคะ รีวิวการออกกำลังกายนะคะ รีวิวการทานอาหารกินอาหารอร่อยๆนะคะ จากร้านดังนะคะ รีวิวการเที่ยวคาเฟ่ที่น่าสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะเข้าไปรีวิวกันได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านนะคะอ่านคอนเทนต์นะคะต่างๆนะคะ ไปตามกันได้นะคะ ติดเทรนด์นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะอัปเดตเทรนด์แฟชั่น beauty นะคะคอนเทนต์หลากหลายนะคะ ที่เกิดจากผู้ใช้งานจริงนะคะ feedback ต่างๆนะคะ real ๆนะคะไถฟีดอ่านเพลินๆนะคะ ทุกคนก็ แนะนำนะคะสำหรับแอป Lemon 8 นะคะ แล้วก็แอปเสถียรนะคะ ไม่สะดุดค่ะ ดูเพลินตาแน่นอนค่ะ ส่วนข้อดีนะคะของเจ้าของโพสต์นะคะ หรือคนที่ไปรีวิวนะคะ ก็จะได้เห็นยอดวิวนะคะ แล้วก็การคอมเมนต์ต่างๆนะคะ เพิ่มสีสันให้กับชีวิตนะคะ และอีกอย่างนะคะก็แอปนี้นะคะ Lemon 8 ก็ยังสามารถสร้างรายได้นะคะ ให้กับนักรีวิวนะคะได้นะคะ ทุกคนลองเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ
อันดับแรกโหลดแอป Lemon8 ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ มีรีวิวมากมายเลยนะคะ ให้เราเข้าไปดูนะ ก็จะมีหลายหมวดหมู่นะคะ อย่างเช่น Beauty นะคะ การสอนแต่งหน้าไอเดียสีทาเล็บนะคะ แฟชั่น การแมทชุดนะคะ ร้านอาหาร แนะนำการเที่ยวคาเฟ่นะคะ การท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวทะเล สูตรอาหาร การตกแต่งบ้านนะคะ สไตล์มินิมอลนะคะ ด้านสุขภาพนะคะ กินยังไงให้ผอมนะคะ 90 วันฉันจะผอม ในเรื่องสกินแคร์นะคะ แชร์การใช้สกินแคร์แบบไหนรักษาสิว เคล็ดลับผิวดีนะคะ ผิวนุ่ม หมวดหมู่ด้านเทคโนโลยีนะคะ หมวดหมู่การถ่ายรูป ไอเดียท่าโพสต่างๆ อาชีพนะคะ อาชีพอะไรที่สร้างรายได้นะคะ รีวิวตกงานแต่ว่ายังมีรายได้นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ การตั้งกล้องฟิล์ม ถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ การศึกษา รีวิวการเป็นพยาบาล ของเล่นต่างๆนะคะ ที่กำลังฮิตนะคะ ในตอนนี้ แล้วก็สายมูนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของเราเป็นอย่างไรนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ เมนูต่างๆนะคะ หรือว่าทริคครอบครัวนะคะ ยานพาหนะ สัตว์เลี้ยง แล้วก็บันเทิงนะคะ การเงิน หนังสือต่างๆนะคะ การ์ตูน จะเห็นได้ว่าทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ก็จะมีทั้งคนที่มารีวิวนะคะ แล้วก็คนที่มาอ่านนะคะ
สำหรับใครที่ชอบช่อง Jadedy Channel ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโออัปเดตใหม่ๆ ติดตามช่องเขาไม่ตกเทรนกันแน่นอนค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Goodbye.